ไม่มีใครจำได้ถึงต้องขึ้นข้างบนปะ
Billy Hog right about now.
ต้องขึ้นหรือลงต้องขึ้นหรือต้องลง
ชินทำไงเขาแบบเป็น first person มันทำไงนะ
กด U ปะ กดตัว U
ดูยู โอเค ขึ้นข้างบนไหน
หรือมันไม่ได้ขึ้นข้างบนเนาะหิวข้าว
เขารออยู่ตรงนี้ quest ต่อไปคืออะไรวะลืมแล้วอะ
เหมือนจะหิวข้าว
แบบ
นั่นน่ะจริงนู่น quest ต่อไปอยู่ข้างล่างอะเทียน
Head back to อะไรวะ ไม่แล้วตอนนี้เรามาทำอะไรตอนนั้นเขาขึ้นมารอตรงนี้ทำไม นะ
Go big or never go home เอาเฮ้ยใครตีเรา
ลืมอ่ะ
ขึ้นไป save บ้านปะ อ๋อขึ้นไปเปิดไอ้นี่ไงขึ้นไปเปิด
เออ save แล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วไงต่อ
แล้วมันก็บอกว่าให้ไปไหนก็ไม่รู้
ลืมแล้วว่าต้องทำอะไรเราจบแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่นะ
น่าจะ
น่าจะใช่
แล้วจีนไปไหนต่อ
ตอนนี้กำลัง
เขาลงไปหา
ฆ่าวีวี่ หาข้าวกิน
ให้เขาลงไปหา
ได้เลย
งั้นตีหนึ่งเราเรียกหน่อยนะ quest ต่อไปอยู่ไหนนะ
เทียนมีสิ่งนี้ไหม
ไหนคะ อันนี้ ช่วยได้นิดหน่อย ได้แค่นี้
เฮ้ย ขาดแค่พับเพชร จริงหรือเปล่า
ต้อง ก้มหน้า เว้ย quest ไม่ให้เราไปไหนนะ
เราเห็นสิ่งนั้น
Space R head back to space R in the lower yard ไหนวะ
ใช่ มันมีสีเหลืองๆขึ้นในแมปปะ
ดูแบบ ไม่เห็นนะหาไม่เจอ มันแบบแมปมันใหญ่มากจนไม่รู้ว่าต้องไปไหนแล้วอะ แบบจุดเต็มไปหมด
จริง
ยอมแพ้ ลองเดินไปตามเครื่องหมายตกใจแล้วกัน Space R อยู่ไหนวะ มีคนหิวข้าว
หิวข้าวกินไหมเทียน
หิวน้ำมากกว่า กินก็ได้ค่ะ
กินข้าวเดี๋ยวก็ได้น้ำเอาหยิบมาแล้วเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันอันนี้จะหมดอายุ
ได้กินได้ทุกวัน
A little chewy, but not bad.
Not bad ไป
โอเค
เราไปตามไอ้นี่เลยไหม
มาถึงได้นะได้เขาเดินตามจิน
ไปตามแมป <laughs> เอ
เขาอะเห็นชานอัพ คลิป <laughs> Human Fall Flat ใช่ไหม
เออเราไม่ได้ยินเสียงชานเลย
แล้วเขาก็เลยแบบ เออชานเบามากเลยเนาะ
โอ้
แล้วทีนี้เขาก็เลยไปดูว่าเออจริงๆแล้วช่องเรามันมีคนดู คลิปอะไรเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ Escape the Back Room EP 0คนดูตั้ง300คนมาจากไหน
เขาชอบดูอะไรเหรอ
แล้วพี่ดูอะไร ยังไม่ผ่านเลยด่านที่แบบเปิดมาจากลิฟต์แล้วตายกันหมด
<laughs> เราจำไม่ได้แล้วเนี่ยด่านแรกทำอะไรรู้แค่ว่าทรมานเหลือเกิน
ไม่ไปไหนเลย แล้วแบบ จริงแล้วต่อไปก็คือมี200กว่าวิวก็คือ Escape the Back Room EP 1คือติดใจอะไรกันสรุป แล้วก็มีแต่เสียงคำควรว่าไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่อยากเล่นแล้วเกมนี้
ไม่อยากเล่นแล้วไม่ใช่เกมไขปริศนานี่หว่า
<laughs> จริงเหรอเดี๋ยวเรากลับไปดูบ้านดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้นอนดูเลย
อืม จริง เขาก็คือไปนอนดู Human Fall Flat ล่าสุดมา
อืมเราดูที่ว่าแฟลตล่าสุดเหมือนกัน
เป็นฉากแบบที่ประทับใจมาก แบบนอนดูอยู่ฉากที่
ฉากไหน
เขาพยายามปีนกำแพงมาหาก็ประทับใจมากว่าโอ้โหปีนได้ยังไงแล้วเจนก็แบบเทียนอย่าเพิ่งไปขอเกาะตูดด้วยแล้วแบบย้อนตูดแล้ว
อ๋อ แรกๆแน่เลย
เจนแบบเอื้อมไว้แล้วก็พากันข้ามกำแพงด้วยการปีนกำแพง
ธงทุบอะไรไม่มี
อืม
ไหนดูซิ quest มันบอกให้ทำอะไรเนี่ย Go big or never go home head back to in the lower yard อยู่ตรงไหนปะ
Lower Yard อยู่ที่ไหนอันนี้ปะเครื่องหมายตกใจอันนี้ปะ
อ๋อเราจำได้แล้ว
490อันนี้ปะ
มันคือมันบอกให้กลับไปที่ไอ้นี่ไอ้กล่องเพลง ไอ้เล่นเพลงเทียนถ้าเทียนยังจำได้
ไม่ได้จินอยู่ไหน เนี่ย
No water filtration tablets needed.
เดินลง มาค่ะ เดินมาข้างหลังแล้ว
อ๋อเดินลงมาแล้ว เหมือนมาผิดทางเลยเขาไม่รู้ว่าเขามีอ๋อมี
ทำอะไร แน่เทียนเทียนเทียนเลี้ยวขวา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 ผิดผิดผิดพี่เจอกันข้างล่าง
ต้องลงมาไหม
ต้องลงต้องลงถูกละแต่ว่า ไม่ใช่ทางที่เราอยู่ แต่ไม่เป็นไรนี่เราลงมาแล้วเหมือนกันเทียนตามเรามาเลย
Look at that ant go.
เจอแมลงตด
Look at that and go ตดใส่มันเลยเทียนตดกลับ
ตายแล้ว ติดอยู่กลางต้นไม้ไม่รู้ทำไง
อ่ะ อ้าวได้ไหมทุบทุบทุบต้นไม้หักไหม
มันสู้กันสองตัวแต่เขาไปยืนอยู่กลางดงมัน
วิ่งมาเทียน มันกำลังตามเทียนมาทั้งสองตัวเลย ตอนนี้มีสามตัวแล้วเทียน
จริงเหรอโดดลงน้ำก่อนได้ไหม เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ได้ ได้เทียนมาขึ้นฝั่งนี้เลย
กลัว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 
นี่นี่ขึ้นฝั่งนี้
ไหนจริงวะนี่นะ ติดใบบัว
ทางนั้นแหละตรงมาตรงมาเลยค่ะ
ขอบคุณวีวิวจีนที่ทำให้เขารอดชีวิต
มา
เมื่อกี้ตอนแบบโดนแมลงตดสองตัวเลย กินวีวิวแม่งรอดเลย
<laughs> Very good
300 เมตรข้างหน้านี่ใช่ ไอ้เครื่องหมายตกใจนี่ปะเนี่ย ใช่บอ
ใช่แต่ว่าเรากำลังทุบหนอนอยู่ เดี๋ยวเราขอเก็บหนอนแป๊บนึง
หิวน้ำ ไม่มีน้ำเลยเหรอ300 เมตร
แถวแถวนั้นนะมีน้ำ
โอ้ยใครตีวะ
บอมบาร์ดิเย่
อือหือตก แถวนี้เคยมามาก่อนนี่หว่า
เคยมาสิ่งนี้ใกล้บ้านแล้วค่ะ
มีกระเป๋า ตอนนี้เราอยู่ใกล้บ้านเหรอ
ใช่ จะแวะกลับบ้านไหม
ไม่ไม่ หิวน้ำไปกินน้ำกัน
นี่น้ำเทียน
ใช่ใช่มีควันออกมาเลย
Water
That tastes really good.
โอ้ยใครเนี่ย
นี่ไงตรงนี้คือบ้านเทียนนี่ โอ้ย แหมความจริงบ้านก็ไม่ไกล ยิ่งทางลงยิ่งไม่ไกลทางขึ้นอะไกล
เออ บันไดมันมีจำกัด
เออ ลงมันลงตรงไหนก็ได้
เออรู้สึกอุ่นใจว่ามีบ้าน ไม่กินน้ำก็ได้ น้ำทิพย์
น้ำที่
ที่เห็นน้ำหยดนี่ปะหรือไม่ใช่เขาที่เห็น
เป็นไหนคะ
หยดนี้ หยดข้างหน้าบ้าน
ใจอืม
เออ ทำอะไรอยู่
อยู่บ้านแล้ว
อยู่หน้าบ้านอยู่ข้างหน้าจินเลย
ไหน
จินเห็นน้ำหยดไหม
ไม่มีสักหยด
ตรงนี้ไม่มีหรอมีหยดหนึ่งตรงนี้มีไหม
ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลย
มันกินไม่ได้เลยมันน่าจะบัง ไหนไหนไปทางไหน
ไม่นะ
ทางนี้หรอ
เฮ้ยหยิบมาหมดเลย
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ไหนจ๊ะ
มันได้อันใหม่อ่ะจิน M M beginning คืออะไร เราต้องซ่อมอันนี้อะจิน
ซ่อมตรงไหน
อะไรจินจินอยู่ไหน เออ Switch on มาเร็ว
กำลังงงว่า นี่คืออะไรนี่คือที่ไหน เก็บของแป๊บนึงนะเทียน ใช่นี่ไงอันนี้คือที่แรกที่เรามาเปิด ถ้ายังจำ ได้
How many aphids is that?
เปิดไหม
เออเข้าไปก่อน มันให้เรา install
We need to talk.
ใส่เรียบร้อย
turn on
เฮ้ย to go home เลยเหรอ
เราต้องอัดไว้ก่อน
อ่านแล้ว
อัดเหรอหรืออัดนานละ
อ่านตั้งแต่แรกค่ะ
โอเค ทุกท่านดูซะ
ว้าว
ถึงเราจะพลาดฉากสำคัญไปมากมาย
แล้วไหนนะเปิดยังไง เปิดยังไงเหรอ เทียนกดอะไรเปิด
นี่เปิดแล้วไม่ใช่เหรอเขายังไม่ได้เปิด เสียงอะไรจิน
เฮ้ย บอมบาร์เดียโจมตีพวกเรา
ไหนอะเขายังไม่เห็นเลยเขาอยู่ข้างใน
มันไปแล้ว
นี่คือเราเปิดอยู่เหรอ
อุ้ยข้าว
ทำไมคนนั้นเขาร้องเพลงไม่หยุด
โอ้ยเทียนมันเราโดนโจมตี
ไหน
ข้างนอก ไม่นะเจ๋งมาก
แล้วเราออกไปทำไมอะ มัน activate ยังไงวะ
ออกทำไมเหรอ คำถามที่ดี เพราะว่าโดนโจมตีก็เลยออกมา
เออ
ไหนอะเทียนเปิดยังไงจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ หาอยู่เนี่ย
สิ่งนี้เพื่อนอ๋อนี่ไงเทียน
เจอแล้ว
พุชไหม
เดี๋ยวพุชเราไม่ขอเขาไปดูด้วย
เฮ้ยมันบอกให้คุยกับคนนี้
มาแล้ว
Well, we'd better get you back to your families. I suspect they're worried sick about you.
เย่
Perhaps they are worried about me still, but I know that I put them through a
ฮะ
เราถามว่าแล้วครอบครัวของเขา
lot.
ล่ะ
But there's no sense in being so glum. I haven't quite yet reached the now look. All this sad talk has me.
ไม่ได้เหรอ หรือจินกดไปแล้ว
Don't worry about me.
เนี่ยเรา กำลังฟังอยู่
Whatever will be, will be. I understand. Thank you
จินกดยัง
for everything.
เนี่ยเราคุยกับมันอยู่ยังไม่ได้กดค่ะนี่มันให้ continue ไปเรื่อย
For the last time, Burgle, no! I do not want any more of these confound...
เลยได้ไหม
Now, listen to me.
ๆยังแป๊บนึงนะ เทียน
I need you.
ได้
ขอคุยกับคนนี้ให้จบก่อน
ปุ่มมันน่าตื่นเต้น
Don't worry. Up. But I need you. Burgle?
ฮะจะอ่านหรือเปล่าสิ่งนี้
ไม่มาอยู่ด้วย
Indeed, this is it, my young friend. When you get home, <clears throat> for science!
นี่คือตอนจบแล้วเหรอ
For science.
Are you ready to get out of here?
Are you ready to get out of here?
Yeah.
I have stuff to do in the yard first.
แน่นอน of course.
ไม่มี I'm ready.
Okay then, for science!
For science.
Are you ready to get out of here?
เย่ ไปเลยนะ
อ๋อ โอเค ไปเลย เรียบร้อย เปิด มีอีกา แล้วมีอะไรต่อ แค่นี้เหรอ เฮ้ย activate ไว้เทียน เทียนกดเปล่า
ไหน
นี่ไง
กด
เฮ้ย
นี่
end game
จริงปะเนี่ย
นั่นดิ
ฮะ จบด้าน
แล้วพวกเราก็ตัวเล็กเลยเหรอ พวกเรายังไม่เคยไปตึกสีเขียวตึกนั้นเลย เฮ้ยเทียน มุมมองสูง
แล้วไม่เหลือเชื่อเลย อ้าว
Several months later เลยนะ ต้องจบแล้วแหละ
And with a flash, that was the end of the tiny adventure of a lifetime.
อืม
โอ
At least that's what the local papers called it.
้
อืม
It's hard to believe how much has
เฮ้ยจริง นั่นจริงไง
โอ้ my god
happened since then. Pete, Max, Willow, and Hoops tried to tell everyone what had happened, but without evidence, no one believed them.
เทียนทำไมเจ็บขนาดนั้นอะ ไหนไม่มีตรง
อ้าว
No,
ไหน
instead, people heralded Ominent's amazing new invention, a shrinking machine, and everyone learned the name of the one behind it all, Director Dalton Schmechter. It didn't end there. The world found out about me, about the raisining, and I had to disappear and hide away, which meant all I could do was watch as Schmechter took credit for everything that I had achieved. The kids tried to get back to their normal lives as best they could. Burgle has been keeping an eye on them in my stead, joining their science and robotics club. They made him the mascot, but they didn't tell him that part. I can't help thinking that there was more I could have done with my time in the yard. That said, I have my wife, my family,
โอ้ยสงสารแฟนเขา
and I can continue my research, such that it is, trying to make the most of what little time that I have remaining.
สงสารแฟนเขาจัง
จบ
จบงี้เลยเหรอ
มันนานมากเลยนะกว่าเราจะเล่นจบ แต่มันจบแล้ว
น่าจี Game report Personal Data
อยู่ในยาด 68 day
68 day อุ้ยเทียนคิวไปเท่าไหร่
อุ้ย จินน่าจะคิวไปเยอะกว่ามาก
เออเราคิวไป799
เขาคิวไป178
เราอยู่คนละเกมเหรอ
ไม่เอาอะไรเลย จินตายกี่ครั้ง
เราตาย208ครั้ง
193พอๆกันเลย
ของเราได้เกรด B ด้วย
ให้เขาก็ได้เกรด B
Team Score Thanks for playing อ้าวจบแล้วยังเดินทางไม่ครบเลย
จะ
Science ใช้ไปได้ไม่เท่าไหร่เอง Science
Hold to skip เหรอ
อ๋อ NKD
จบจริง
จริง จบซะแล้ว
แล้วตอนจบเหลือ2คนตอนมาเล่นเล่น4นะ
ก็คือตอนโดนจับมาสี่อีกสองคน not found
ติดอยู่
เออยังเด็กอยู่ยังตัวเล็กอยู่ตลอดไป
It's the end of the game, the end of the game.
ไม่มีเพลงด้วย
You did it, baby. Yo, I said you did it.
ว้าว
You finished the campaign. It's over.
โอ้ยจบ ซะ
It's done now to
จบในครึ่งชั่วโมงจริงๆ
แล้ว
celebrate. Yo, you can sit back, relax, let the credits roll
แป๊บ เดียวมาก
ตอนแรกนึกว่าอีกไกล
through. No more having to eat the magic mushrooms.
ๆเออก็ตอนแรก
แต่เรามาไกลมาก
Remaining
ฝั่งขวา
เล่นนาน
5 minutes,
บนเรายังไม่ได้ไปเลย
มาก
yo, now you're through.
นะ
Bam, take it easy, take a load off.
มันทำไม hold to skip ไม่ได้ จิน
Let me take care of you. Let the credits roll.
เพราะเรา ไม่ได้ skip
ไหนจินกดสิ
Got it.
อ๋อนี่ไง
โอ้ยจบแล้ว อ่ะแล้วเรายังกลับไปเล่นได้หรือเปล่า
เป็น ได้นะ เป็น moment เดียวกับที่รู้ว่า <laughs> ลาฟจบแล้ว
อืม
ดีจัง
ดีจังแต่ก็รู้สึกว่า
แต่เป็น moment ที่ดีกว่า The Forest <laughs> The Forest แบบ อย่างนี้เหรอ
แต่เรารู้สึกว่า The Forest มันแบบโอเคเรา end เนื้อเรื่อง
ใช่แต่ว่ามัน end แบบแปลกๆคือตอนที่เขา end เขาจำได้ว่าเขาตกลิฟต์แล้วเขางงว่าทุกคนไป end แต่เขาอยู่ในลิฟต์ <laughs> เขาออกไม่ได้
อ๋อเออ เทียนไม่ end ไงเรารู้สึกว่า The Forest เนี่ย
เป็น
end แบบ end แต่อันนี้มันแบบยังสำรวจไม่ครบเลย
Forest เหนื่อยมากนะ ขอบคุณค่ะ on ก่อนเวลา
ขอบคุณค่ะ
5 นาที
โธ่ จบซะแล้ว
ฝันดีค่ะจิน
ฝันดีครับ